ใครที่เข้ามาแล้วก็สามารถพิมพ์คุยกันได้นะครับ เราให้ความสำคัญเกมในบ้าน แมนยูเคลียร์เริ่มเกมก่อนนะครับ สกาวินี่ เมาส์ สกาวินี่ ดาวิด รัดฟอร์ด เอนโซตัดบอลไป เป็นฟรีคิกฮะ เอ็นกุนคู เข้ามือคอซ่า ชาเมา เมา ชาเมา เปิดให้รัดฟอร์ด ล้ำหน้า เป็นฟรีคิกของเชลซีบ้างครับ ยังเป็นซูเปอร์เซฟของคอซ่าครับ มาอยู่ลูกเตะมุม ดาวิดเปิดมา เมาเก็บบอลได้ ลากมา อย่าเมา เปิด แรดฟอร์ดมง เกมสกัดออกหลังครับ เป็นลูกเตะมุมมันอยู่ อ้าว แล้วลูกเตะมุมไปไหนแล้ว เชลซีเกมขึ้นมาบ้างครับ แมนยูตับบอลได้ คอซ่า เมนู เมาส์ มิเซล่า แรดฟอร์ด ลากเข้ามาหาช่อง ยิง เป็นซูเปอร์เซฟครับ เปโตวิชนะครับ บุกเตะมุมแมนยู ดาวิดเปิดมา เมสันเมาส์เก็บบอลได้ เมนู สกาวนี่ ยาเมา ยังเซฟได้อยู่นะครับ เมาเปิดเตะมุม เป็นลูกทุ่มของแมนยูนะครับ แมนยูมีโอกาสยิง น้อยแฮะ เอานิวคาสเซิล นำอาร์เซนอลไป 1-0 นะครับ อ้าวมีโอกาสยิงนะครับเป็นเกม ของแมนยูนะครับ คอซ่า วาเบกาโน เมา มูชล่า ลากมา โดนสกัดออกหลังนะครับเป็นลูกเตะมุมแมนยู แมนยูบุกมาอีกครั้งนะครับ เปิดมา หมวกข้ามคาน ยิงเข้ากรอบน้อยฮะ ตัดเกมกลางสนามตลอดนะครับตอนนี้ เป็นเกมบุกแมนยูโมซาลาเปิดมา ดาวิด เปิดโอ้โหเข้ามือผู้รักษาประตูเชลซี โอ้ยมงจอจอ เอาลำหน้า มาอีกแล้วนะครับเชลซี มาบ่อยเกินไปละ มีโอกาสโดนนะเนี่ย นิวคาสเซิลเอาชนะอาร์เซนอลให้ได้นะ ตัดแต้ม โมซาลา อูบาเกโน ไมนู ดาวิด เปิดสแลบ อย่างเข้าทางแมนยูนะครับเมาส์ เอาลากขึ้นมา โหยังไม่ออกอีก อย่าเมา เจมตัดบอลมาได้ครับ ฟรีคิก แรดฟอร์ดปัน ไม่มีใครซ้ำ อย่าเมายังเก็บบอลได้ เมนู เปิดอีวาน อ๋อไม่ใช่อีวาน เปลี่ยนกองหลังสกัดออกหลังนะเป็นลูกเตะมุมแมนยู เอาเปิดเตะมุม เมาส์ปั่นฟรีคิกมา โอ้โหเกือบเข้านะครับปัดออกหลังไปได้ครับ ลูกเตะมุมแมนยู ไมโนมงออกหลังไปเลย ตอนนี้แมนยูพยายามทำเกมบ้างนะครับ ซามิ ไมนู มาที่รัชฟอร์ด บอลเล่ครับเป็น super save ยังเป็นลูกเตะมุมแมนยู นะขอแกนนิดนึง เมาส์ ลากมาเปิด โอ้โห ไม่ให้ลุ้นเลย เชลซีเปิดยาวขึ้นมา ก็แมนยูเก็บบอลได้นะครับ ตัดบอลกองหลังแมนยูตอนนี้ค่อนข้างแข็งนะครับ แมนยูบุกขึ้นมาแรชฟอร์ด อีวานแรชฟอร์ด โดนสกัดออกมานะครับยังได้อยู่ โนออก แมนยูเมาส์ เปิดมา จุดโทษ เอา เช็ค VR นะครับ จุดโทษ จุดโทษอยู่แล้ว ก่อนหมดเวลา2 นาทีนะครับ ใครยิงวะ แรชฟอร์ดมั้ง มาครับแรชฟอร์ด คุณพระ ยิงปัดออกได้ แมนยูบุกขึ้นมา ล้ำหน้า อ๋อโดนแขน ยาเมา โห ยิงจุดโทษไม่เข้า เล่นกันสะบักสะบอมเลยโอ้แต่ละคน ไมนูเล่นไม่ออกนะคงต้องให้เวียดมาคุมแดนกลางนะหรือให้กรุ๊ปดิ ออสการ์ ให้เวียดแล้วกัน กรุ๊ปก็ได้ กรุ๊ปนี่เล่น อะไรอ่ะ มิสลาแอทแทกอ่ะ มิสลาแอทแทก กองหลังก็เล่นไม่ออก โอ้แรดฟอร์ดยิงจุดโทษไม่เข้า โอเคเอาแค่นี้ บุก โอเคไปต่อนะครับ เราต้องชนะให้ได้ ทีมแชมป์มันต้องชนะดิ ออซ่าจ่ายให้ไวเฮล โอ้แรดฟอร์ด 6.1 เลยเหรอ ยิงจุดโทษไม่เข้าทีเดียวนี่หง่อยเลย ซาวนี่ มูซิล่า มาที่อีวาน แรดฟอร์ด นั่นไงแรดฟอร์ด เล่นไม่ออกแล้วนะ ลูกากู โมริก โอ้โห เนี่ยอยู่กับเกมมากดาวิด มูซิล่า เมา เอาเว้ย อย่าเมาวิ่งชนเสา อยู่ในลูกทุ่มนะครับเมา ดาวิดแรดฟอร์ดยังได้อยู่ โรเบโตโน่เพิร์ด ไม่มีเกมไหนง่ายเลยนะ สู้ต่อ แมนยูเก็บบอลมา ซาบนี่ กรุ๊ป เมา อย่าเมา มาถึงดาวิด เอาอุ้ย เหมือนจะล้ำหน้าเนี่ย ไม่ล้ำไม่จาน ในที่สุดกรุ๊ปก็เกินแล้วนะออสการ์ แอสซิสต์สวยให้เมาส์นะครับ พอดีเส้นเป๊ะๆอยู่นำ 1-0 นะครับ ใจเย็นนะ เราเปลี่ยนตัวได้ผลนะครับ แมนยูตัดบอลมา อีวาน กลับมาที่คอซ่าเลยครับ เรามาเริ่มกันใหม่ นำแล้วเราไม่รีบเท่าไหร่ ครูมา เมาส์ ลากมา กานาโชเปิด อย่าเมามงเข้ามือ ผู้รักษาประตูนะครับ ลูกากู เรยาว ลำหน้า แมนยูลูกทุ่มนะครับ กาลาโช มูซาร่า เปิดยาวขึ้นมานะครับเชลซี แมนยูตัดบอลได้ โดยยาวตัดบอลกลับมา เปิดยาวขึ้นมาอีกครั้ง เมาส์ตัดบอลมา สกาบานี่ เดวิด มูเซล่า มาที่เมาส์นะครับ ได้เปิดไหม ฟิมปงเปิดฉลับยังได้อยู่นะครับ กาลาโช ดาวิด บอลเล่ข้ามคาน ทีมลุ้นแชมป์ฟอร์ม ตุปปัดตุเป๋ยังไงเราก็ต้องชนะนะครับ มันอยู่ลูกฟรีคิก เชลซีเปิดยาวขึ้นมาพิมโปงเก็บบอลได้ คานาโช ลากมา เปิด สกัดออกมายังเข้าทางพิมโปงครับโมเชล่า ยิง ยังปัดไว้ได้ ตัวนี้มันอยู่ เอาไปเปิดมา ใครว่าอีวานมงออกหลัง อ้าวอาร์เซนอล พลิกกลับมา นำนิวคาสเซิลเป็น 2-1 นะ กรุ๊ปโอ้ยกรุ๊ปเจ็บ เตะออกสิเตะออก ไม่ยอมเตะออกให้ด้วย อยู่ในลูกฟรีคิก สกาวินี่นะครับมงเกือบเข้า เกือบลอดใต้คานนะครับ ดาวิดเปิดเตะมุม เป็นลูกทุ่มแมนยู ตอนนี้แมนยูเปลี่ยนครบยัง เหลืออีกคนนึง ยาเมาเล่นไม่ออกเลยฮะ ลองดู เปลี่ยนโบจานะครับของหน้า เชลซี ลูกากูอุ้ย ยังเป็น super save ของคอสซ่าครับ โอ้ไว้ใจไม่ได้นะเนี่ย เปิดมาคอสซ่า รับไว้ได้ กรุ๊ปเจ็บอีกรอบ อีวาน เตะออกให้นะครับ โอ้เจ็บแล้วจะเปลี่ยนตัวครบแล้ว เมาส์ ฮอยลุน อีวานอุ้ย ยังเป็นลูกเตะมุมนะครับ เมาส์เตะมุม อ๋อเรา ถ่วงเวลาไว้ 2 4 5 เปลี่ยนตัวครบแล้วครับยังไง ก็ต้องลงมาเล่นให้ครบไปก่อนนะครับ อยู่ลูกทุ่ม โมเชล่า ลากมาเอง ยังตัดบอลกลับมาได้นะโมเชล่า อีวานกานาโช กรุ๊ป เอาแล้วเปลี่ยนเกมสวนกลับโอ้โห ได้ไหม เป็น super save ของคอซ่าครับ ใจเย็นใจเย็น เปลี่ยนเป็นสมดุล ตัวนิโบล่าขึ้นมา เมาส์ ต้องยันสกอร์นี้ไว้ได้นะครับ อยู่ลูกทุ่ม ฮอยลุนเปิด การโชค เมามาที่พิมปง พิมปงลากมาสุดเส้น เดี๋ยวนะ ฮอยลุนเล่นดีฮะ ฮอยลุนมาอยู่ข้างหน้าแต่ ถ่วงเวลาก็จะช้าๆนิดนึงนะครับใช้เวลาให้คุ้ม ดาวิดเปิดเตะมุม การโชคอยู่บันได้ ลากมาเอง ใจร้อนไปหน่อยนะ เชลซีเปิดยาวขึ้นมา อยู่ตัดบอลได้ฮอยลุน ไม่จ่ายบอลแรงไปหน่อยนะครับ โรเยล โคชา เปิด ทำหน้า เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าทดเวลาบาดเจ็บกี่นาทีนะครับ แมนยูเปิดยาวขึ้นมาเอามูซาร่า นิดเดียว เปโตรวิชเปิดยาวขึ้นมา ทดเวลาบาดเจ็บ6 นาทีนะครับ แมนยูลูกฟรีคิกสกาวานี่ เป็นความผิดพลาดของ ผู้รักษาประตูเชลซีนะครับแมนยูลูกเตะมุม ไม่รีบไม่รีบ ใช้เวลาให้คุ้มค่า ดาวิดเปิดเตะมุม เข้ามือ เปโตรวิช เปิดยาวขึ้นมา ทำหน้านะครับ ต้องรักษาสกอร์ไว้ได้นะ แมนยูได้ลูกฟรีคิก โอ้แล้วยิงได้ลูกเตะมุมด้วย เราก็ใช้เวลาให้คุ้มนะครับอีก1 นาที ใจเย็นนะใจเย็น เดี๋ยวไปเปิดเตะมุม เข้ามือเปโตรวิชอีกแล้ว เวลาครบแล้วนะ action สุดท้ายนะครับ เรียบร้อย แมนยูรักษาสกอร์ไว้ได้ครับ ชนะเชลซีไป 1-0